สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันนะครับ เป็นภาษาท้องถิ่นบ้านเฮาชาวอีสานนะครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่
พอเพียงออโต้ค่าค่ะวันนี้มาพอกับหนุ่มยโสธรกับสาวอุบลคนงามค่ะ
ครับผมมื้อนี้เฮามาเบิ่งรถ DMAX นะครับ 1.9 เอาไว้แล่นงานเอาไว้แล่นส่งของนะครับ เป็นปีอิหยังครับกุ้ง
ปี 2017 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทค่ะ มีเครดิตจัดได้เต็มพี่เมา
449,000 บาทครับ ปี 2017 พร้อมนะ
แมนค่ะ
ครับรถ 1.9 สวยๆ ขนาดนี้มาพร้อมแม็กพร้อมยาง แม็กขอบ 18 นะครับยางหลัง
หล่อหลังกระทะพา
กระทะพาขอบ
พร้อมบรรทุก
14 มิชลิน XCD2 นะครับ
จ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิงภายในภายนอกรอบๆก่อนนะครับ ก่อนฝนสีตกทำนะฮะ ไป
<laughs> ฝนกำลังคึมๆมา
อ่ะ ข้างหน้านะครับเจ้าของเก่ามันใส่เป็น roll bar มานิดหน่อยนะครับ แต่งมาแต่พองามนะครับ รอบล่างก็เป็นนะครับคงไว้แต่ความเดิมของรถนะครับ แต่ว่าแม็กเปลี่ยนเป็นแม็กเวลนะครับหาก้านนะครับนี่นะครับยางโอตานิยางสัญชาติไทยนะครับแท้100%นะครับยางหลังเป็นมิชลิน XCD2 นะครับเป็นยางใหม่นะครับปี 2022 เลยนะครับ ตัวนี้
โอ้ ยางใหม่เลย
สวยงามดอกเต็มนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ
บ่ทันได้ใส่งานเลย
เดี๋ยวเบื้องด้านในเขาของโดยสารมากุ้งครับ
มาค่ะน้องเดีย
มีอย่างแน่บอกพี่น้องเขาว่า
มาเบิงว่ามันงามขนาดไหน
นะครับ
นะคะ ภายในก็เป็นเบาะหนังเนาะ
ครับเป็น
สภาพนี่คือยังใหม่เลย
6เกียร์นะครับตัวนี้
แอร์แบ็กก็มีมาคู่หน้าเนาะ
แอร์แบ็กคู่หน้าครับ เป็นกระจก
กระจกไฟฟ้าเรียบร้อย
ครับผมพวงมาลัยกับ power ก็เรียบร้อยนะครับ
บ่หนักบ่หมุนง่าย
ครับ เบื้องต้นนะช่วงล่างกันแหนบก็เสริมมาเล็กน้อยนะครับเพราะบรรทุกได้ประมาณสัก2
จ้ะ
ตันกว่าๆนะครับก็สามารถแล่นงานเขากับบ่หนักหนาสาหัสกับสบายเลยครับตัวนี้นะครับเสริมมาอีกเล็กน้อยนะครับ
จ้ะ
ตู้นี่นะครับเป็นตู้ติดรถมาเนาะอ๋อตู้นี่เป็นตู้ไม้นะครับ
ตู้ ตู้ไม้พี่เมา
ตู้ไม้ตู้ของไม้ใส่เลยนะครับ ด้านในก็กูเป็นไม้อัดเต็มแผ่นไปเลยครับนะครับบ่ได้กูเครื่องแผ่นนะครับ
ภาพไม้กินไม้เตะจมูกเลย
แม่นครับ ภาพนี่ครับแพนเดอร์ก็เดิมๆจากเจ้าของเก่านะครับที่เพิ่นใส่งานมาก่อนเขานะครับก็คือว่าไลเนอร์เพิ่นกับบ่โซมบ่อย่างนะครับ ถือว่าใส่งานบ่หนักสำหรับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขไมล์กันนะครับ ว่ารถแลนมาหลายมีซนมีอย่างบอนะครับ เดี๋ยวเชิญไปด้านหน้านะครับ
นะคะ ในส่วนของกระจกค่ะ เป็นไฟฟ้าเบิดเลยนะคะ
อ่ะกุญแจมาแล้วครับ รอคราวเดียวเด้อ สักครู่นะครับอ่ะวิ่งมา 150,000 โลนะครับนี่นะครับ
150,000
ใช่ครับผม
จ้ะ
ตัวนี้เป็นรถบ้าน 100%นะครับ ผมซื้อเข้าเองกับมือเลยนะครับ
รถบ้านมือเดียวพร้อมพี่เมา
มือเดียวนะครับ มือเดียวต่างหากนะครับ ปี 17 แท้นะครับ กระจกบอกเลยว่าปี 17 นะครับ เดี๋ยวไปลงเพจด้านหน้า
พี่เมาพามาเบิ่งของเครื่อง อันนี้ก็งามคือเก่างามอีกแล้ว
ครับ รถสวยเดิมนะครับ รถสวยเดิมฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับ แผ่นเพจสวย มี mark มีเมิร์กอยู่ครบนะครับ 1.9 เทอร์โบนะครับเป็นท่อสแตนเลสนะครับเจ้าของเก่าใส่ท่อสแตนเลสมาแล้วนะครับ
สภาพสวยสภาพใหม่
ท่อสแตนเลสนะครับ
ฝากระโปรงนี่ก็บ่มีแกะได้รถสวยแน่นอนมาซื้อรถที่เต็นท์เฮาพี่เมา
ครับผม รถสวยๆงามมาสิครับพี่น้องหาแรงงานรับประกันมาคุ้มบ่ปวดหัวเรื่องซ่อมนะครับ
ค่ะ
ว่าแม่นว่ารถบ้านใช้น้อยส่วนมากจอดซ่อมไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้สวย
<laughs> บ่มี แล้วก็ลูกค้าผู้ใดนะคะถ้าสนใจก็มาเบิ่งรถที่พอเพียง YPP Auto นะคะรถจอดอยู่ที่นิมิตใหม่66เนาะพี่เมาเนาะ
ครับ
ขามาบ่ถือก็สอบถามได้ที่เบอร์ 0882363636 นะคะ
ถูกต้องครับหรือว่า
จะเป็นเพจ Facebook นะคะ YouTube แล้วก็ลิงก์ LINE แอดพวกเนี้ยนะคะเดี๋ยวได้แปะไว้ด้านล่างนะคะลูกค้าก็ทักมาได้เลยนะคะ
ได้ครับถ้ามาถึงอ่ะอีกอย่างก็คือว่ากิ้งกลางหากันนะครับโทรสอบถามเส้นทางกันได้หรือว่าเขาเข้า
แม่นค่ะ
Google Map กันเลยครับพิมพ์คำว่า
พอเพียงออโต้ค่ะ
ก็ได้ขึ้นแผนที่ให้นะครับมาถึงได้นะครับเดี๋ยวนอกจากถือสวยแล้วก็ยังมีของที่จะต้องให้สมนาคุณลูกค้าคือว่าเปลี่ยนทางมันเครื่องให้ก่อนมือรับรถนะครับแล้วก็สิให้พวกภาษีพรบเนาะบอกต่อให้ก่อนออกบ่ให้ขาดบ่ให้ยั้งนะครับพร้อมที่จะใส่งาน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะให้พร้อมขับเลย
เรื่องจัดไฟแนนซ์เป็นไงกุ้งผ่านง่ายบองเขา
ผ่านง่ายค่ะพี่เมาลูกค้าอยากให้ลูกค้าทักมาสอบถามนะคะบ่แม่นว่าพิจารณาเจ้าของเลยว่าออกบ่ได้หรอกออกบ่ได้หรอกให้ทักเขามาถามก่อนเฮามีหลายไฟแนนซ์ที่จะรองรับลูกค้า
ต้องครับติดขัดเรื่องอาชีพติดขัดเรื่องเอกสารสอบถามกันก่อนอย่าเพิ่งพิพากษาเจ้าของว่าโอ๊ยบ่ได้ดอกนู่นนี่นั่น
แมน
ซุมื้อนี่บ่มีอาชีพเขาก็จัดได้แล้วนะครับ
แม่นค่ะพี่เมา
ครับเป็นจังสั้นไปอ้าว
ทักมา
เดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับสีมีถูกก็นี่นะครับผ่อนเดือนละ 7,000 เป็นรีโวฝากกดติดตามฝากกดไลค์ไว้นะครับพี่น้องช่องทาง Facebook ช่องทางเพจช่องทางไลน์เบอร์โทรกับทีมไว้ให้แล้วนะครับฝากกันไว้นะครับใครอยากหู้ข่าวอยากหู้ข้อมูลเร็วก็ฝากเบอร์โทรทีมไว้เดี๋ยวน้องๆทางแอดมินเข้าที่โทรหา
แม่นละค่ะ
ครับว่าเกินหาที่3 นาทีนะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอจบไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
เขาบอกราคาหรอ
ราคาบอกไปแล้วนี่อยู่449
บอกแล้ว แม่นละค่ะ
449,000 บาทครับเดิมครั้งนี้ผมบอกไว้เลยว่าตั้งใจว่าที่ตั้งอยู่479นะครับแต่พอดีว่าช่วงนี้นะครับให้เป็นโปรโมชั่นไป449จบ
จ้ะ ขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ
คลิปต่อไปอย่าลืมนะครับก็ติดตามไว้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ